สามเรื่องล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่โดยกระทรวงการคลังได้สรุปความคืบหน้าล่าสุด เรื่องที่หนึ่งการประกาศผลรอบตัดสินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่จะประกาศในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ โดยจะมีช่องทางในการติดตามตรวจสอบการประกาศผลสามช่องทางหลักๆช่องทางที่หนึ่งก็คือทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ช่องทางที่สองก็คือไปตรวจสอบได้โดยตรงที่ ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตในกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทยธนาคารธกส ธนาคารออมสิน รวมถึงที่สำนักงานคลังจังหวัดและศาลาว่าการเมืองพัทยา ท่านสะดวกที่ไหนก็ไปตรวจสอบ การประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ณสถานที่เหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง และช่องทางที่สามก็คือการโทรศัพท์ไปตรวจสอบสอบถามการประกาศผลได้โดยตรงที่โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นี่เป็นสามช่องทางหลักๆในการตรวจสอบติดตามการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ซึ่งจะประกาศในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ส่วนจะเริ่มวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวรอกระทรวงการคลังแจ้งอีกครั้งหนึ่ง เรื่องที่สองที่เป็นความคืบหน้าล่าสุดก็คือ เมื่อประกาศผลแล้ว หากท่าน ผ่านเกณฑ์ ท่านต้องนำบัตรประชาชนของท่าน ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยหรือธนาคารธกส หรือธนาคารออมสินในพื้นที่ของท่านที่ท่านสะดวก ไปยืนยันตัวตนว่าท่านเป็นผู้ลงทะเบียนและผ่านเกณฑ์แล้วตัวจริงเสียงจริง ซึ่งบัตรประชาชนของท่านนั่นแหละก็จะใช้เป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ เวลาไปซื้อของเวลาไปเดินทางเวลาไปกดเงิน หรือว่าเวลาไปใช้สิทธิพิเศษต่างๆก็ใช้บัตรประชาชนไปเดียวเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เลย ก็จะสะดวกและคล่องตัวมากขึ้น แต่ว่าหากประกาศผลแล้วท่านไม่ผ่านเกณฑ์ ท่านก็ยังมีโอกาสยื่นอุทธรณ์ ขอให้ทางกระทรวงการคลังตรวจสอบคุณสมบัติหลักเกณฑ์ของท่านใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ หากว่าท่านมั่นใจว่าท่านมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ แต่ทำไมถึงไม่ผ่าน ก็สามารถยื่นอุทธรณ์ให้กระทรวงการคลังตรวจสอบใหม่ได้ ซึ่งช่องทางการยื่นอุทธรณ์นั้นเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งโดยกระทรวงการคลัง และ เรื่องที่สามก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นี้ทางรัฐบาลได้เตรียมที่จะมีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ในบัตร เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ผ่านเกณฑ์ผู้มีรายได้น้อย ให้สามารถ ใช้ประโยชน์จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ได้อย่างตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้น ซึ่งหลักๆพื้นฐานของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแน่นอนก็คือวงเงินซื้อของกินของใช้วงเงินค่าเดินทาง วงเงินช่วยเหลือค่าสาธารณูปโภคพื้นฐานในชีวิตประจำวัน อันนี้ได้แน่นอน แต่ว่าจะมีการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อเติมเต็มการช่วยเหลือในเรื่องที่ พิเศษนอกเหนือจากเรื่องพื้นฐานที่ช่วยเหลืออยู่แล้ว ส่วนจะ ช่วยอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวรอการจัดสรรงบประมาณให้เรียบร้อยและจะสรุปข้อมูลพิจารณาและแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ก็คาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนี้เป็นต้นไป ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับณตอนนี้ก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ อย่างสมมุติถ้าเป็นไปตามที่คาดการไว้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนี้เป็นต้นไป นั่นหมายความว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมจะใช้ได้จนถึงวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ ก็เดี๋ยวจะเริ่มใหม่ยังไงสำหรับบัตรรุ่นใหม่เดี๋ยวรอการสรุปและแถลงแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง แต่ ตราบใดที่บัตรรุ่นใหม่ยังไม่เริ่มใช้ บัตรรุ่นเดิมบัตรรุ่นเก่ายังคงใช้ได้อย่างต่อเนื่อง นี่เป็นสามเรื่องสรุปล่าสุดสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับก็ ตอนนี้มาลุ้นกันในเรื่องของการประกาศผลและท่านก็ต้องเตรียมความพร้อมในการไปยืนยันตัวตนหากว่าผ่านเกณฑ์ หรือว่าหากไม่ผ่านก็เตรียมตัวยื่นอุทธรณ์ให้มีการตรวจสอบใหม่ และก็เตรียมใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ซึ่งก็จะใช้บัตรประชาชนของท่านแหละเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เลยจะได้สะดวกคล่องตัวและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น